เอาละท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาอัปเดตงานกันสักหน่อยนะครับ ตอนนี้ประกอบเครื่องเครื่องยกขึ้นไปแล้วอัดก้านใหม่คว้านลูกใหม่เรียบร้อยทำฝาด้วย อันนี้หลีดนะครับจากของเดิมที่มันเน่าๆนี่ก็ทำการทำความสะอาดแล้ว เดี๋ยวสักพักจะมาติดเครื่องกันนะครับ เดี๋ยวเราต้องหาวิธีแก้ปั๊มมอเตอร์ลูปตรงนี้ด้วยนะ ยังไม่รู้นะไฟมาอะไรมาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวมาไล่กันมา เดี๋ยวมาเช็คด้วยไฟมาเปล่า นี่เว้ยท่านผู้ชมตอนนี้ผมเจอปัญหานะครับ ผมเอาฝาไปปาดที่ร้านแสงทองกันแหละ แล้วร้านแสงทองก็เอาส่งลงกลึงที่ไหนไม่รู้นะ แต่เขาไม่ได้ปาดเองหรอก เนี่ย กูมาเจอปัญหาเว้ย ตอนนี้ลูกมันไซส์ ร้อยห้าสิบใช่ไหม ไซส์ร้อยห้าสิบมันจะอยู่ประมาณหกสิบเอ่อ หกสิบครึ่งนะครับ แล้วท่านผู้ชมดูเบ้านะ ไอสัตว์ ควักเบ้ามาให้กูห้าสิบเก้าเว้ยแล้วท่านผู้ชมดูแม่งปาดฝามาดิไอ้เหี้ยทีตั้งแต่รอบแรกแล้วเนี่ยกูหงุดหงิดมากเลยเนี่ยทีแรกเสื้อเว้ยเสื้อแม่งคว้านมาแน่นเกินใส่แหวนไม่ได้นะครับแต่ กูก็ไม่รู้นะกูอยากเห็นหน้าคนคว้านมากๆเลยแล้วคนปาดฝาท่านผู้ชมดูแม่งปาดดิ ผมบอกให้ร้านเขาอ่ะปาดฝาแค่ว่าปาดให้มันเรียบนะครับ ให้มันเรียบเพราะว่าเผื่อมันโก่งนะไอ้เหี้ยแล้วดูแม่งปาดดิ แม่งปาดกินเนื้อนี่ไปเลยนะท่านผู้ชมมาดูฝาเก่านะครับ อันนี้ฝาเดิมมันเนี่ยท่านผู้ชมเห็นนะมันจะมีบ่าตรงนี้ใช่ไหมไอ้เหี้ยตั้งกี่มิลวะเดี๋ยว เดี๋ยวนะ มิลหนึ่งอ่ะ มันมิลสองมิลมิลหนึ่งปะวะ มิลหนึ่งนะครับ คือเจ้าตัวเนี้ยอยู่มิลหนึ่ง อันนั้นแหละเออ แม่งอยู่มิลหนึ่งเว้ยไอ้เหี้ยแล้วแม่งเอาเบ้าฝากูลงไปหมดเลยอ่ะดูดิ ไอสัตว์ลงกลึงที่ไหนแม่งทำวะไอ้เหี้ยกูอยากเห็นหน้าคนทำมากๆเลยเนี่ยคือแบบไอสัตว์มันทำผมหงุดหงิดมากเลยแล้วท่านผู้ชมดูปัญหานี่นะนี่เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวผมจะใส่ฝาเข้าไปให้ดูนะครับ ว่าแม่งเกิดอะไรขึ้นไอ้เหี้ยกูจะติดเครื่องอยู่แล้ว นี่นะเดี๋ยวผมใส่ฝาเข้าไปนะอันนี้อันนี้เป็นฝาที่ทำมานะนะครับผมไม่รู้นะร้านแสงทองเขาส่งร้านไหน เดี๋ยววันนี้ผมจะไปสืบว่าเขาส่งร้านไหนนะไอ้เหี้ยทำสถุนหมาชิบหายเลย เนี่ยอ่ะผมใส่ไปแล้ว กูสังเกตตั้งแต่นี่แล้วท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าล่องว่าโอลิงมันจะลอยๆเห็นไหมฝามันจะลอยมากๆเลยเห็นไหม นะครับฝามันลอยมากเลยเพราะอะไร เพราะเวลาเอาลูกสูบขึ้นสุดอะ เดี๋ยวนะลูกสูบขึ้นสุดใช่ไหมวะนี่ดู เนี่ยผมลูกสูบขึ้นสุดก่อนอ่ะลูกสูบขึ้นสุดแล้วนะครับท่านผู้ชมดูนะ เห็นว่าไอ้เหี้ยโคตรห่างอ่ะคือไอ้ลูกสูบนะครับหัวมันนะ หัวลูกมันชนกับฝานะครับไอ้สัตว์แม่งคว้านมันมาทำยังไงวะตั้งแต่คว้านลูกแล้วคว้านหมูเอาไปแก้นะครับผมต้องไปแก้งานบอกเขาว่ามันแน่นเกินไปมันใส่แหวนแล้วมัน ไอ้นี่ไม่ได้นะครับมัน มันยัดลูกเข้าไม่ได้เดี๋ยว ตัว มันต้องต้องใส่ น็อตฝาสามตัวนะครับเดี๋ยวใส่ให้ดูนะ อันนี้ไม่ใส่แบบจริงจังนะใส่แบบให้ดูว่าแม่งเป็นยังไงนะอาการที่ผมเจอนะครับ ไอ้เหี้ยร้านโคตรสถุนเลย ไม่ใช่ร้านหรอกโรงกลึงนะครับโรงกลึงแม่งโคตรสถุนเลยสัตว์กูอยากรู้ชิบหายโรงกลึงที่ไหน น่าจะอยู่ในบริเวณเนนแก้วนี่แหละ ผมไม่รู้นะว่าหลังศูนย์ซูซูกิหรือว่าร้านข้างหน้านะครับเดี๋ยวจะไปสืบจะไปสืบดูนะ ว่าเขาไปคว้านร้านไหนนะครับนะท่านผู้ชมดูนะ ดูนะ เนี่ยเนี่ย เนี่ยกูขยับไม่ได้เลยเห็นไหมได้ยินเสียงอะ ได้ยินไหมครับอันนี้อันนี้กูแค่ขันไม่ได้ขันแน่นนะขันน็อตไปสามตัวเองนะครับแล้วทีแรกกูขันไปห้าตัวแล้วกูกดขันสตาร์ทไม่ลงอ่ะ เนี่ยดูดิ เนี่ย เนี่ย แล้วผมหาจุดชนมันไม่เจอนะครับ เนี่ย ได้ยินนะ เดี๋ยวเอาออกมาให้ดู ไอสัตว์แม่งโคตรหงุดหงิดเลย กูจะติดเครื่องอยู่แล้ว ต้องให้เขาแก้งานนะครับ อยากรู้แล้วเกิดไอ้ที่โรงกลึงไหนแม่งทำมาโคตรสถุนเลย แม่งปาดฝา ปาดฝาไอ้เหี้ยบอกแค่เอาเรียบเฉยๆแม่งล่อปาดไปเป็นมิลเลยอะ และไอสัตว์ลูกไซส์ร้อยห้าสิบคือเสื้อฝามันไปเป็นชุดเดียวกันนะท่านผู้ชม เสื้อฝามันไปเป็นชุดเดียวกันไอ้เหี้ยลูกก็ต้องไซส์ร้อยห้าสิบแม่งปาดแม่งจิกเบ้ามาให้กูเก้าสิบห้ามิลไอ้ห้าสิบเก้ามิลนะครับ โอ้โหไอ้เหี้ย ก็มึงก็น่าจะรู้ว่าแม่งไปเป็นชุดเดียวกันเนี่ย เนี่ยผมหาจุดชนไม่เจอนะครับเนี่ยไม่รู้ว่าจุดไหนชนนะ แต่คือที่ที่แม่งแน่ๆเลยอ่ะแม่งอาจจะชนขอบก็ได้เพราะขอบเนี่ยท่านผู้ชมดูดิ ไอ้เหี้ย ไหนวะ เนี่ยไอสัตว์ไม่ถึงห้าสิบเก้าด้วยซ้ำ ห้าสิบแปดครึ่งไอ้เหี้ยแล้วกูเอา เนี่ยท่านผู้ชมดูนะ ลูกสูบนะครับปอกสูบเนี่ยก็ไปคว้านน่าจะคว้านที่เดียวกันแหละแม่งต้องหกสิบกว่า หกสิบครึ่งเนี่ยไอ้เหี้ยแล้วทำเบ้าฝามาให้กูห้าสิบเก้า ไอ้เหี้ยแม่งจบหลักสูตรไหนวะ ดูดิ เนี่ยแล้วกูก็ต้องวิ่งไปแก้งานอีกแต่แต่ที่ร้านเขาก็รับผิดชอบนะครับร้านร้านเขาก็ทำให้ฟรีนะ เพราะว่าเขาไปส่งโรงกลึงอีกทีเนี่ยกูโคตรอยากรู้เลยโรงกลึงไหนแม่งทำไอ้เหี้ยตั้งแต่นี่แล้วแม่งปาดฝาแม่งปาดไปหมดเลยอะแค่ปาดเนี่ยเห็นนะปกติมีบ่าเห็นไหมเนี่ยมีตรงเนี้ยนิดนึงขอบเนี่ย เย็ดแค่แม่งปาดไปหมดเลยอะ ไอ้เหี้ยแล้วมันเหมือนกับว่ามันลบมันลบตรงเนี้ย เหมือนมันลบไอ้หน้าเบ้าเนี่ยลบขอบตรงเนี้ยออกไปหมดเลย แล้วแม่งทำใหม่แล้วแม่งจิกลงไปใหม่ไอสัตว์แล้วแม่งชนเดี๋ยวผมเอาฝานี้ให้ดูนะ ผมใส่ฝานี้ให้ดูมีปัญหาหรือเปล่า อ่าเนี่ยใส่ฝาอีกตัวเข้าไปเลยนะ เราจะล็อกน็อตสามตัวเหมือนกันนะครับ มาดูว่าแม่งจะเป็นที่ฝาหรือเป็นที่ลูกนะ แต่โอกาสเป็นที่ลูกกับก้านแม่งไม่มีหรอกผมก็ไม่เคยเจอ จะล็อกให้แน่นให้ดูเลย อืมล็อกแน่นกว่าอันเมื่อกี้เลยอ่ะ ไม่แน่นมากเอาแค่นี้แหละอีกฝั่งนึงไม่แน่นมากนะเพราะเวลาออกมันลำบากท่านผู้ชมดู โอ้โห อันนี้แม่งติดแรงอัดหรืออะไรวะ อันนี้ท่านผู้ชม อือหือไอ้สัตว์กำลังอัดเยอะเหลือเกินผมไม่ได้เอาหัวเทียนออกนะเดี๋ยวเอาหัวเทียนออกให้ดูแป๊บนึง เดี๋ยวดูฝานี้กันนะ มันจะมีปัญหาเหมือนกันหรือเปล่านะครับ เอานะ ดู ไอ้สัตว์ฝานี่หมุนรอบเลย ดูดิ ไอ้เหี้ยที่ไหนแม่งทำมาวะกูโคตรอยากเห็นหน้าคนทำเลยไอ้สัตว์แม่งจบหลักสูตรไหนมามึงอยู่โรงกลึงได้ยังไงวะ ไอ้เหี้ยเบ้าของของเดิมมันอยู่ประมาณนี้นะท่านผู้ชมของเอ่อ standard วี อาร์ ที แซด เนี่ยมันจะอยู่ประมาณหกสิบเอ็ดนะครับ ประมาณหกสิบ หกสิบเอ็ดนี่แหละประมาณเนี้ย น่าจะหกสิบเอ็ดอาตีหกสิบเอ็ดก็ได้เพราะมันรู้สึกว่า มันจะเผื่อมาสองมิลหรือไงนี่แหละนะครับจากเบ้าฝาเดิมโรงงานเนี่ย ไอ้เหี้ยแล้วแม่งไม่ทำขนาดเดิมเว้ย อันเนี้ยให้หกสิบเอ็ดมิลอ่ะ เนี่ยดูดิแม่งก็ยังห่างไอ้เหี้ยที่ไหนมันทำมาวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวกูตอนนี้กูคือกูหงุดหงิดมากเลยเนี่ย เดี๋ยวผมไปร้านแสงทองก่อนนะครับจะบอกเขาว่ามันใช้ไม่ได้เดี๋ยวเขาไปแก้ให้ให้เขาไปแก้ให้ แล้วเดี๋ยวจะสืบมาว่าแม่งทำจากโรงกลึงไหนนะผมหงุดหงิดมากเลยนะกับโรงกลึงเนี่ยแล้วเดี๋ยวจะแนะนำว่ามึงไม่ต้องเข้าไปโรงกลึงนั้นเลยนะ จริงๆอ่ะที่เนี่ยผมเคยไปทำหลายรอบแล้วมันไม่มีปัญหาเลยเพิ่งมามีปัญหารอบเนี่ยทั้งเสื้อทั้งฝาคือเหมือนกับว่าแม่งเอาคนคนเดียวกันมาทำ และไอ้คนที่แม่งไม่เป็นงานมาทำไอ้เหี้ยคือถ้าถ้ากูไปโรงกลึงนั้นเองกูจะไปด่ามันเลยนะเว้ย ว่าไอ้เหี้ยมันทำยังไงของมันว่ามึงมึงเป็นมึงเป็นช่างได้ยังไง ไอ้สัตว์แล้วมันเสียเวลาไม่ได้แม่งเกือบจะเสียของด้วยนะท่านผู้ชมนะครับเพราะมันปาดไปเยอะมากเลย แล้วแม่งเอาเบ้าตรงเนี้ยหายไปอื้อมันมาจิกใหม่แล้วดูงานแม่งเนี่ย เนี่ย ดูดิไอ้เหี้ยเป็นร่องเนี้ยตรงนี้แม่งก็เหมือนมีดกึ่งไม่คม ไอสัตว์เอาเด็กฝึกงานมาทำงานให้กูเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย ส้นตีนชิบหายเดี๋ยวผมขอตัวไป ร้านอะไรก่อนนะผู้ชมให้เขาแก้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะสืบแล้วจะมาบอกว่า โรงกลึงที่ไหนนะ อ่ะตอนนี้ผมกลับมาบ้านแล้วเอาของไปเคลมเรียบร้อยแล้วผู้ชมอย่างที่คิดแหละร้านเขาไม่ยอมบอกนะครับว่าเป็นโรงกลึงที่ไหนแต่มัน ในย่านเนนแก้วแม่งก็มีอยู่แค่สองที่นี่แหละนะมันจะมีก็หลังศูนย์ซูซูกินะครับกับหน้าถนนเนนแก้วนั่นแหละข้างๆผับ ถัดจากผับแรดไปอ่ะ แรดปะวะแรดมั้งเออนั่นแหละนะนะครับก็มีอยู่แถวๆนั่นแหละแม่งก็มีอยู่แค่เนี้ยทางร้านไม่ยอมบอกก็เป็นเรื่องปกติที่เขาจะไม่ยอมบอกนะ เอ้ยกูก็เหนื่อยใจนะครับแทนที่กูจะได้ติดเครื่องกลายเป็นกูยังไม่ได้ติดเครื่องนะ แต่ก็ทางร้านเขาก็รับผิดชอบนะครับเขาก็ทำให้ฟรีนั่นแหละส่งไปให้ฟรีไม่ได้คิดเงินไม่ได้คิดอะไรแต่วันจันทร์ต้องไปเอาอีกทีนะครับกลายว่ารถกูยังไม่เสร็จเนี่ย กูโคตรอยากเห็นหน้าไอ้คนทำจริงๆเลยนะก็คือผมเอาไปก็จะมีเสื้อมีเสื้อมีฝาตอนนั้นก็มีลูกของทางร้านเขาเอาไปให้คว้าแล้วมีก้านไปให้อัด ไอ้เหี้ยไอ้คนทำมันจะโง่ถึงขนาดว่าลูกหกสิบกว่าหกสิบครึ่งเนี่ยมึงไปทำเบ้าฝา ห้าสิบเก้าคือแบบโอ้ยเหี้ยปวดหัวกันมันชิบหายเลยนะครับทีแรกก็เอาเสื้อไปทำแล้วเสื้อมันแน่นแน่นมากๆเลย จนยัดแหวนไม่ได้อะใส่แหวนปุ๊บแม่งคือแม่งติดอะนะครับก็เลยไปแก้แก้กับฟรีนะก็โอเคร้านนี้เขาก็รับผิดชอบดีนะครับมันไม่ใช่ความผิดของทางร้านหรอกมันเป็นความผิดของโรงกลึงนั่นแหละ นะแต่เขาก็ไม่ยอมบอกว่าที่ไหน กูก็ไม่รู้นะก็เคยเคยไปทำหลายรอบนะครับก็ไม่เคยมีปัญหามีรอบเนี้ยมีปัญหาก็งงอยู่เหมือนกันว่ามึงเอาเด็กฝึกงานมาทำหรือไงวะ นะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อคลิปหน้านะเดี๋ยวคลิปนี้มาเช็คกันก่อนปิดท้ายว่าไฟมาหรือเปล่านะครับ อันนี้ นะเห็นอย่างนี้แบตก็ใช้ได้นะเว้ยทำเป็นเล่นไป เดี๋ยวมาเช็คไฟกันนะครับผมประกอบข้างแล้วเดี๋ยวเรื่องปั๊มมอเตอร์ลูปเดี๋ยวจะว่าอีกทีนะ ดูว่าไฟมาหรือเปล่านะ ไฟมาเห็นไหมเอ่ย นะครับไฟมากำลังอัดใช้ได้เสียงปุบปับปุบปับกันเลยทีเดียวนะครับโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ